สวัสดีค่ะติ๋วสาวบ้านนาค่ะ โอ้แม่บอกว่ามีกล้วยสุก มันจะได้ตัดกลางคืนพี่น้อง
ตัวนี้ลูกตายแต่คุณผู้ชม
เอ้าก็ตาย มีแนวกั้นห่างมันมั้ง แม่บอกว่ามีกล้วยสุกพี่น้อง
มาทางนี้มาทางนี้
โอ้ตายสอรี่ขออภัย ไปทางใดเนี่ย ตัดเอาหวีมันมาก่อน โอ้มันอยู่นี่เนาะ ทางทางไปสักก่อนมันแข้งเฮาหลายอยู่บ่ละแม่ มันแข้งเฮาหลายอยู่บ่
โอ้เยอะนั่นนี่เนาะอ้าบอกกินแล้วหรือว่าเพราะว่ามันบอกกิน
<laughs>
มันยังบอกกินเหรอ
กินจะสิเบิดนะเจ้า
มันละเมิดหรอก กินต้นหรอก
มันไม่มีใครเห็นนะคะ เพราะว่ามันแอบอยู่ทางฝั่งนี้ ได้เวลาได้เวลา
ได้บ่
อย่างเซียนนะครับผม
มา เดินมาเลย
จุดสิเบิร์ดแล้วพี่น้องป่านนั้นว่าบ่มีอย่างกิน อ๋อ จะกล้วยสายพันธุ์ใดอันนี้นะ
พูดอะ บ่มีแต่กิน
โอ้ยกินจนเบิร์ด
บ่มีแต่กินวะน่ะ
เออบ่มีแต่กิน คนนี่แหละสิบ่มีแต่กินนะ กวนน้องอะ
นี่
น้องนกกินเบิร์ดพี่น้องโอ้ รี่ทำบุญทำทานอะไรเชื่อนี่ อันนี้มันลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะมันเป็นที่พันธุ์มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็งงๆอยู่ตอนแรกเป็นกล้วยสุกเขียวไปไปมามาเป็นกล้วยน้ำว้า
เอาไปไปห้องตั้ง
กล่องละ
ของเงินนะ
กล่องก็เอาไปพูนอยู่หลังนั่นนั่นนะ กับความแบบนี้ตัดแล้วบัวนี่
มันบ่ยางสิสั่งบ่บัว
แต่ว่าติดต้องเดี๋ยวมันก็ย้อยลงเอาเลื่อยมาเลื่อยมาสีเอาหวีเทิงก่อนแล้ว
บัวมันยางมันยางมันนะ
ใช้แรง อย่างเยอะเอาพอ มาตัดหน่อยมัน ตอนแรกว่าจะตัดพรุ่งนี้นะคะแต่แม่บอกว่าย่านนกกิน
ยางมันมืด
<laughs>
กูล่ะแต่ปานมันยังมืด
ที่ไหนได้มันมันกินจนสิเบิร์ดแล้วพี่น้องเอ้ย เลยพอซื้อใหม่เลยละ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้บัวหลายเครือนะคะ ตอนแรกว่าจะรอพ่อน้องกัดแต่ว่าพ่อน้องกัดยังไม่มาบ่าวเบียร์ น่าจะมีหมอลำที่ตลาดก็เลยยังขายของอยู่นะคะ ไปเบิ่งหมอลำก็ลูกสาวเพิ่นบอกลูกสาวเพิ่นก็ไป อืมสองหวีแล้วนะคะ ถือถือหน่วยถือหน่วยตำคักๆเลยแหละโอ้
ตามแล้ว
เรียบร้อยบ่เอาเฉียงลงเนาะจะต้องเอ็ดแบบเฉียงเฉียง
เสียงก็เสียงกันแล้วล่ะ นี่นี่
ปาดหน่วยมันจวกจวกไปเลยนะคะ
อืมปาดกับเพื่อน
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวกินจนซุกแสดงว่าซุกหลายมื้อแล้วอ่ะนี่
กับทุกหลายมื้อที่เกือบเกือบมื้อ
กล้วยมัน
โอ้ยกล้วยน้อย
กล้วยยิบ มันมันบ่มีสารอาหารบ่ ตั้งขึ้นมาจากอะไร มันก็มุ่นบ่มันแห้งมุ่นบ่
ครับมัน
อืม ต้องการผู้ช่วย
หวีนี่น้อยนี่นี่ไม่คิดหวียือคือเมื่ออันโดย ยานบดตีนซับ
หอยไปเห็นหมดกินนกกิน
ยังบอกกินว้าปติ เดี๋ยวเบิ่งแล้วยังอ้อยซ้อยอยู่ ที่ไหนได้ขวานไปตัดมาหวีทางไหนให้ลูกกิน
โอเคนะคะ ทุกคนก็ นี่เลยได้หนึ่งสองน่าจะห้าหวีหกหวีเล็กๆกับตัวนี้ แต่ว่าก็โดน
โอ้แต่อันนี้มันยังน้อยเดียว
มดกินไปเยอะมากเลย นกกินนะคะโอ้ยขายได้หลายบาทด้วยเนี่ย
อันนี้ก็กิน
ยี่สิบบาทเลย
อันนี้ก็กิน
เจ้าเห็นอยู่บ่หวีละสี่สิบบาทอยู่ตลาดมื้อนั้นนะ
อันนี้กล้วยงามนี่คือเป็นแต่คือแพงเลย โอ้ยกินบุกินจะตั้งหลายมื้อแล้ว
อันนี้แหละเจ้าเห็นอยู่บ่สี่สิบบาททำนี่แหละเนาะ ทำบักกล้วยเฮานี่แหละเนาะ เป็นตะแห
สามสิบบาทหรอ
สามสิบสี่สิบ โอเคนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ